สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาทัศนศึกษานะคะ กันที่ดอยอินทนนท์ค่ะวันนี้นะคะ มาไกลเลยจากยุพราชวิทยาลัยจนถึงที่นี่ค่ะ ดอยอินทนนท์เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันเลยค่ะว่า วันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงยอดดอยอินทนนท์กันแล้วนะคะ ก็อากาศอยู่ที่ประมาณ 10 องศานะคะ มันจะมีแม่คะนิ้งด้วย หรือที่เรียกว่าเหมยขาบนั่นแหละ
โอเคค่ะ ตอนนี้อยู่กับครูประจวบจีนะคะ มาสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
หนาวมากค่ะตื่นเต้นที่สุดในโลกเลยค่ะใน3โลกด้วยเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติอังคาร์
อ่างกาอ่างกาอ่างกา
อังคาร์
อันนี้นะคะก็จะเป็นประตูสู่หิมาลัย
ค่ะก็มาถึงเส้นทางทางเข้าเส้นทางศึกษาธรรมชาติของอ่างกาแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น เกี่ยวกับพวกระบบนิเวศ ของอ่างกานะคะ นี่อันนี้คือข้าวตอกฤาษีค่ะ
ข้าวตอกฤาษี
นี่ค่ะ เยอะมากค่ะ ที่มันเป็นสีเขียวอ่อนเนี่ยค่ะนี่ก็คือต้นคำแดงนะคะ แล้วก็ข้างเห็นข้างหลังไหมคะ มันจะเป็นที่โล่งๆหญ้าโล่งๆอะค่ะ ตรงนั้นจะมีแม่คะนิ้งขึ้นเยอะมากเลยนะคะ คืออะไรอะคะ
มันคือการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิดตอนนี้มันก็คือพืชสองชนิด ชนิดหนึ่งได้ประโยชน์ แล้วอีกชนิดหนึ่งไม่ได้และไม่เสียประโยชน์ ชนิดที่ได้ประโยชน์ก็คืออะไรก็อย่างเช่นพวกมอสทั้งหลายแหล่ได้ประโยชน์จากต้นไม้ต้นใหญ่ แล้วต้นไม้ต้นใหญ่ถามว่าได้อะไรจากมอสไหมไม่ได้แล้วก็ไม่เสียอะไร ดังนั้นความสัมพันธ์ก็เป็นศูนย์กับบวก บวกก็คือได้ประโยชน์ศูนย์ก็คือไม่ได้และไม่เสียโอเคไป
ค่ะตรงนี้นะคะ ตรงนี้ที่จะเห็นนี่คือเป็นต้นกำเนิดของ แม่น้ำนะคะ น้ำนี่ไหลลงที่ไหนนะคะ
น้ำนี่จะไหลสู่อำเภอแม่แจ่มนะครับอำเภอแม่แจ่มนะครับแล้วก็
ตรงอำเภอแม่แจ่ม
สู่อำเภอจอมทองเป็นต้นน้ำต้นกำเนิดน้ำนะครับ มีเช่นน้ำตกวชิรธารเห็นไหมน้ำตกแม่กลางเนี่ย
เราไปดูศาลเจ้ากงเกียรติกันนะคะ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมเขาถึงตั้งศาลนี้ขึ้นมา
ศาลนี้เป็นศาลเจ้ากรมเกียรตินะครับท่านเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาตินั่นคือการสร้างสถานีเรดาร์ตรงนี้นะครับคำว่าสถานีเรดาร์ตรงนี้คือว่าถ้าไม่มีจุดนี้ประเทศเพื่อนบ้านอย่างพม่าลาวเนี่ยครับสามารถลุกล้ำในเขตน่านฟ้าของเราได้นะครับที่นี่เป็นจุดสูงสุดและเรดาร์ตรงนี้จะจับได้ทั่วโลกเพื่อไว้ไม่ให้จุดอื่นนั้นมาลุกล้ำประเทศไทยนะครับ พอท่านทำสำรวจหรือว่าทำภารกิจเสร็จเนี่ยท่านก็ประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตก
ตรงนี้เลยเหรอคะ
ตรงนี้ครับแล้วก็ เลยเสียชีวิตแล้วก็ทางทหารอากาศก็เลยตั้งศาลนี้ขึ้นมาครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานกันแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินเข้าป่าค่ะ ซึ่งในการเดินครั้งนี้ก็จะมีไกด์มาแนะนำให้นะคะ
เข้าไปในเส้นทางคือห้ามเดิน
มาดูกันเลยค่ะ
ห้ามทิ้งขยะห้ามสูบบุหรี่ห้ามเก็บของป่าห้ามส่งเสียงดังเนาะ พร้อมแล้วก็เชิญเนาะพี่ชื่อชนิดาชื่อเล่นเรียกพี่ดาก็ได้นะ ปกติป่าเมฆก็จะอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ 2,000 เมตรนะคะ ป่าเมฆเนี่ยที่จริงครอบคลุมถึงดอยอินทนนท์ทั้งดอยค่ะแต่เขาแค่เน้นให้เราดูลักษณะว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าดอยอินทนนท์เนี่ยมีความชื้นตลอดปีนะคะแล้วก็ มีแม่หมอกปกคลุมช่วงหน้าฝนเยอะค่ะ
ช่วงประมาณเดือนมีนานี้ฝนจะตกบ่อยไหมคะ
มีนายังไม่ฝนบ่อยค่ะช่วงพฤษภาเนี่ยค่ะ
พฤษภา
พฤษภามิถุนาฝนเริ่มลงเยอะค่ะ
แถวนี้ก็จะชื้นแฉะหมดเลยหรือเปล่า
ชื้นแฉะหมดเลยค่ะก็เลยต้องปิดกิ่วไม่ให้เดินนะคะ
อืม อ๋อเวลาจะขึ้นกิ่วนี้เขาก็จะมีเป็นช่วง
เปิดเฉพาะช่วงหน้าท่องเที่ยวนี้เนาะเปิด1
ระยะ
พฤศจิกายนค่ะไปจนถึงเดือนพฤษภาคมก็ปิด
อ๋อ
เดี๋ยวข้างหน้าเป็นน้ำตกเนาะชื่อว่าน้ำตกลานเสด็จค่ะ
นี่ก็คือเป็นน้ำตกนะคะที่ไหลออกลงมาจากจุดยอดสูงสุดของดอยอินทนนท์ที่มาจากต้นน้ำที่เรามาเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ ทุ่งหญ้าแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นหินผาแง้มน้อยนะคะ ซึ่งเป็นหินแกรนิตค่ะ หินแกรนิตเนี่ยก็จะเป็นหิน ที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ200หรือ200ล้านปีที่ผ่านมานะคะ กิ่วแม่ปานนี้เกิดยังไงนะคะ เป็นลักษณะยังไงนะคะ
ลักษณะของกิ่วแม่ปานก็คือมันจะเป็นทางแคบๆอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเขาเรียกเป็นลักษณะของสันเขาแคบๆ มันเป็นสันเขาขึ้นมาก็คือสองฝั่งเนี่ยมันจะลาดชันเหมือนกันหมด เพียงแต่ว่าสังเกตดูค่ะ ป่าสองมุมก็คือมุมนี้กับมุมฝั่งนี้ ฝั่งนี้ขึ้นจะขึ้นต้นไม้สูงใหญ่แล้วก็เลยมองไม่ค่อยรู้ว่ามันเป็นเหวลงไป แต่ถ้าเราสังเกตดีๆมองลอดเข้าไปมันก็จะเป็นเหว แต่ว่าตรงนี้คือเป็นยอดของต้นไม้นะ
เมื่อกี้ที่เราอยู่ที่เราเดินมาเมื่อกี้มันจะเป็นเขาใช่ไหมคะแล้วเสร็จแล้วเราก็เดินอ้อมมาตรงนี้ก็มันจะเป็นสันเขาที่ยื่นออกมาใช่ไหมคะ
ใช่ ตรงนี้เป็นแนว
อ๋อค่ะ โอเคตามสันเขานี้ก็จะมีดอกอะไรนะคะ
ดอกไม้ดอกกุหลาบพันปีแล้วก็เป็นพวกช้ามะยมดอย ช้ามะยมดอยเป็นพวกสีม่วงๆพวกนี้
ชามะยมดอยนี้
กินได้
กินได้
ค่ะกุหลาบพันปีนะคะ เมื่อก่อนเราเรียกเป็นกุหลาบพันปลีนะคะ
พัน
พันปลีเนี่ยก็คือมันเป็นลักษณะเหมือนหัวปลีก่อนที่ซ้อนกันแล้วเลยเรียกเป็นพันปลีแล้วก็เพี้ยนจากพันปลีเป็น
ปรี
ไม่เห็นคนใช่ไหมเนี่ย
พันปี
เป็น
ตัวนี้เป็นพืชอพยพจากเทือกเขาฮิมาลัยนะที่นี่คือเขาเรียกว่าเป็นฮิมาลัยตอนล่างนะคะต้นที่ตายๆนั่นก็คือโดนไฟเผาเนาะเพราะว่าที่นี่มีไฟป่าเกิดขึ้นตอนปี
หิมะ
2547 นะคะ
ถ้าเราเดินมาเรื่อยๆนะคะ เราจะเจอพระธาตุอยู่สองเขาเรียกว่าอะไรสององค์เหรอ เขาสร้างเป็นของพระเจ้าอยู่หัวหนึ่งองค์ แล้วก็พระราชินีอีกหนึ่งองค์นะคะ
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดพักอีกหนึ่งจุดนะคะ ก่อนที่เราจะออกจากป่าแห่งนี้ค่ะ เราลองมาถามความรู้สึกของเพื่อนๆดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยก็ได้เหนื่อย อันนี้มันเป็นยังไงนะคะ
ต้นนี้ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ใหญ่สุดในเส้นทางที่เราเดินมาเจอเนาะ ความใหญ่ก็ประมาณสัก6 คน 7 คนโอบได้
ก็คือตอนนี้เราก็มาถึง จุดหมายแล้วนะคะ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับ งานวิจัยประมงบนที่สูง ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเชียงใหม่ครับ ไปดูปลาเทรากันดีกว่า Ladies and gentlemen, I will present
ไอ้นนท์ลงไปจับ
Fish Town.
จะมาถามว่าปลาเท้านี่คือเลี้ยงไว้เพื่ออะไรคะ
อันนี้เป็นงานวิจัยและงานส่งเสริม
อ๋อค่ะ
วิจัยในส่วนของ การชีวิตแล้วก็การอาหารแล้วก็มี สภาพการกินอยู่ของปลา
ค่ะ
และเป็นงานส่งเสริมที่เราวิจัยไว้เพื่อที่ จะให้ชาวบ้านได้ดูแลและเลี้ยงต่อไปไอ้นี้จะเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ของสเตอร์เจียน
ค่ะ
สเตอร์เจียนที่มันดูด
ใช่ที่เป็นทำไข่ปลาคาเวียร์
อ๋อ
อันนี้ทำไข่ปลาคาเวียร์อันนี้อายุ8 ปีแล้ว
อ๋อนี่คือปลาคาเวียร์เหรอครับ
ใช่ครับคือปลาเป็นปลาสเตอร์เจียน
แต่ไข่คือเรียก
ไข่เรียกว่าเรียกปลา
คาเวียร์อ๋อ
คาเวียร์ เรียกไข่ปลาคาเวียร์เป็นคาเวียร์เป็น red caviar black caviar ไอ้6 ถึง 8 6 ปีขึ้นไปจะเริ่มให้ไข่ เป็นทานได้ครับเนื้อทานได้เป็นปลากระดูกอ่อน ครับมันจะเป็นคล้ายๆปลาช็อกเกอร์เพราะปลาอยู่ข้างล่าง
คือมันต้องเลี้ยงในพื้นที่สูงอย่างเดียวหรือว่าเลี้ยง
ใช่ครับเป็นปลาน้ำเย็น แต่เลี้ยงข้างล่างก็ได้แต่ว่ามันจะไม่ค่อยโต เพราะว่าอุณหภูมิ ไม่ครับ
ไม่ใช่
ธรรมชาติคือว่ามันจะไม่ค่อยโตเพราะว่าไออุณหภูมิกับอากาศมันร้อน อันนี้มันชอบอากาศเย็นๆ
เลี้ยงได้ที่นี่ที่เดียวใช่ไหมคะ
อันนี้ก็ครับผมเลี้ยงที่นี่ที่เดียวแต่ของเราจะมีแยกไปอีกส่วนหนึ่งคือที่มะกางหลวง จากนี่ไปอีก6 กิโล
แล้วปลาเท้านี่กินได้ไหมครับ
ปลาเท้ากินได้เพราะเป็นปลาเศรษฐกิจ
แต่ราคามันแพง
แต่
ราคานี่แบบ
ราคาประมาณปกติประมาณถ้าส่งตลาดก็ประมาณ300 350
ต่อกิโล แต่ที่นี่คือเลี้ยงสำหรับวิจัยไม่ได้แบบเอาไปทาน
เป็นเราเลี้ยงไว้ทานด้วยขายด้วยทำเศรษฐกิจด้วยทั้งวิจัยด้วยมีงานวิจัยร่วม และงานส่งเสริมนี่โครงการหลวง คือประมงทำงานสนับสนุนมูลนิธิโครงการหลวง
อ๋อ คุณค่ะ
ผม
ไปดู ปลากันต่อเลยนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงน้ำตกวชิราธานแล้วค่ะ อากาศเนี่ยจะแตกต่างจากตอนเช้ามากเลยนะคะ ตอนนี้ร้อนมากค่ะ น้ำตกวชิราธานนะคะ ชื่อเดิมคือน้ำตกตาลของโยงนะคะ เป็นน้ำตกที่ เป็นน้ำตกที่อยู่ในกลุ่มของดอยยอดดอยอินทนนท์นะคะ แล้วก็ตรงข้ามของน้ำตกเนี่ยจะมีผาค่ะผาเนี่ยนะคะ จะเป็นผาชื่อผาม่อนแก้วค่ะแล้วค่ะเราไปดูน้ำตกกันดีกว่านะคะ ทางขึ้นก็ต้องเดินขึ้นอีกนิดหน่อยค่ะ รู้สึกเขาบอกว่าหน้านี้มันน้ำมันน้อยนะคะ มันต้องมาแบบประมาณหน้า วะเอ้ยน้ำฝนอะไรอย่างงี้ใบปอคะใบปอรู้สึกยังไงบ้างคะในการ มาที่นี่
ก็สนุกดีค่ะ
รอ
วิวสวยด้วย
พิธีกรตก นี่ก็เป็นน้ำตกที่ก่อนหน้านี้นะคะ ที่เราไปดูต้นน้ำมัน ที่เขาบอกว่าน้ำตกมันจะ ตกลงมาจากตรงนี้แหละ โอ้ยตอนที่เราเห็นต้นน้ำใช่ไหมมันน้อยมากเลยอะ อากาศ โอเคค่ะกำลังดีค่ะ
เย็นสดชื่นมาก
มีละอองน้ำเล็กๆค่ะ ปริ่มๆค่ะ กระปิดกระปอยกระปิดกระปอยค่ะ